ความมุ่งมั่น ภาวินผู้มีความมุ่งมั่น จะทุ่มแล้วเนี่ย ล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้า หยอดกระปุกเรียบร้อย พามานั่งเล่นของเล่นก่อน กินข้าวกินอาหารเรียบร้อย นั่งเล่นก่อนพักหนึ่งก่อนที่จะขึ้นไปนอน <laughs> ทำได้เหรอะทำได้ เอาเก่งเก่งเก่ง มือเริ่มนิ่งแล้ว ก่อนทำไม่ได้หงุดหงิด นี้ทำได้มือเริ่มนิ่งแล้ว ให้คือว่าแค่มันประกบกันลงล็อกแค่นั้นแหละ เธอก็ดีใจแล้ว โอเก่ง <laughs> ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอลูก วันนี้อารมณ์ดี ไม่ต้องมีเพลงก็เต้นได้ วันนี้อารมณ์ดี ทำไมหูพับอย่างเงี้ยล่ะภาวิน <laughs> ยังไงลูกยังไง ยังไง ซื้อไอ้ตัวนี้มาใช้เป็นตัวสำรอง เพิ่งใช้ไปครั้งเดียวเอง ยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เอามาตั้งเก็บไว้ก่อน เวลาลูกเห็นทีลูกก็อยากจะขึ้นมานั่งเล่นที อุปกรณ์การเล่นเขาก็อย่างนี้แหละ โอ้ได้แล้วเหรอฮะได้หรือไม่ได้ ส่องใกล้ๆ ตั้งใจ เออเออเออได้หรือไม่ได้ลูกเก่งอ่ะนั่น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 ไม่ตั้งเลยไม่ตั้งเลยไม่ตั้งเลย กินยาจะครบแล้ว หมอให้กินยาฆ่าเชื้อห้าวัน ที่ว่าเป็นหูชั้นกลางอักเสบอะกินมาได้สี่วันละ เดี๋ยวเหลือ คืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้เช้า ก็หมดละใช่ไหมครับตา ยาก็หมดขวดพอดีไม่หมดขวดหรอก ยาก็ที่เหลือก็ทิ้ง กินครบแล้วกินหมดแล้วก็ทิ้ง แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ไปโรงเรียนใหม่ ดูซิจะไปได้กี่ กี่อาทิตย์ ตั้งแต่ ตั้งแต่ไปโรงเรียนมาเนี่ยภาวิน อยู่โรงเรียนไม่ไม่เคยเกินสองอาทิตย์เลยอะภาวินก็ป่วย ช่วงนี้เด็กก็ป่วยกันเยอะ พวกรุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ยที่เพิ่งเข้าโรงเรียนอะ ภูมิคุ้มกันยังไม่ค่อยมี เป็นหวัดเป็นอะไรกันอาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยอะ น่าสงสาร แต่ก็ไม่มีใครดูไง ก็ต้องไปโรงเรียน เดี๋ยวหลังเดือนธันวาก็ดีขึ้น เพราะมาม่าหยุดงานละ หยุดงาน หยุดงานพาวิน อ่ะทำอะไรทำอะไรทำอะไร เดี๋ยวมาม่าจะหยุด หยุดงาน ภาวินก็ไม่ต้องไปโรงเรียนบ่อยละ ก็คงจะไม่ค่อยเป็นไข้เท่าไหร่ โอ้โห โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น เอ้ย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  เย้ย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  ไงลูก คิดอะไรอยู่ อ๋อ เมื่อวานนี้ภาวินไปชั่งน้ำหนักมานี่น่ะ ใช่แล้ว ภาวินหนักสิบกิโล ยาว สูง แปดสิบสามเซน ความ ความกว้างของศีรษะ สี่สิบห้าจุดห้า หัวก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นตามเกณฑ์ ความสูงก็เพิ่มขึ้นไปตามกราฟของเขา ตามการกราฟเจริญเติบโต แต่น้ำหนักรู้สึกว่าจะทรงๆนะ น้ำหนักรู้สึกว่าจะขึ้นไม่มาก จะออกไปทางยาวมากกว่า เขาก็เลยบอกว่า เออ ต้องทำน้ำหนักนิดนึงนะ ก็รู้สึกว่าน้ำหนักจะ คือถ้าในเกณฑ์นั้นน่ะ เกณฑ์เส้นของลูกก็คือน้ำหนักต้องประมาณสิบสองกิโล ใช่ปะ แต่ตอนนี้ลูกวินคือน้ำหนักนิ่งมาก ตั้งแต่ที่ไปชั่งคราวที่แล้วอ่ะ เป็นตั้งนานแล้วอ่ะ เป็นหลายเดือนแล้วอ่ะ น้ำหนักนิ่งมากเลย ขึ้นมานิดเดียวเอง แค่สิบกิโลเอง จริงๆน่าจะอยู่ในประมาณแบบ สิบเอ็ด สิบสอง อะไรอย่างเงี้ย กำลังดี จ้า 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 แต่ก็เป็นไข้ด้วยอะไรด้วย ไปโรงเรียน ตั้งแต่ไปโรงเรียนมาก็เป็นไข้ อาทิตย์เว้นอาทิตย์เลย น้ำหนักก็เลยอาจจะแบบว่าทำได้ไม่มาก แต่ช่วงนี้ภาวินก็เริ่มกลับมากินเยอะ เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เดี๋ยวเราคอยดูว่าจะเป็นยังไง บางทีเหมือนเขากินเยอะนะ แต่ว่าคือเขาก็แบบเล่นออกกำลังอะไรเยอะด้วยอะไรเงี้ย เขาก็เผาผลาญไป เผาผลาญไปหมด ช่วงนี้หน้าหนาวด้วย ต้องใช้พลังงาน รู้สึกว่าจะต้องมีการผสมเนย ผสมครีม ผสมน้ำมันดีๆ ลงไปในอาหารให้มันแบบมีความมันๆหน่อย ก็ได้มีแบบพลังงานในการใช้ชีวิตประจำวันของเขา ช่วงนี้หน้าหนาว ได้มีไขมัน เอ้ย จะได้ไม่ผอมอ่ะ จะได้ไม่ผอม ที่ไหนไหนจมูก ไหนแนซา แนซาอยู่ไหน แนซา แนซา จมูกนี้น่ะ นี้น่ะ แนซา แนซาอยู่นี่ อันไหนเออก่อน เออก่อน ดิบรอ ไหนเออรอน เออรอน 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 อันไหนมุนเนน ไหนมุนเนน มุนเนน ไหนฟัตเตอร์ ฟัตเตอร์นะอยู่ไหน ฟัตเตอร์นะ ฟัตเตอร์นะ บรา ช่วงนี้กำลังเรียนรู้คำศัพท์นะ เกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกาย มันจะแกะเป้าทำไมอะลูก โอ้ย จะทุ่มแล้วนี่นะ เลิกเล่นแล้วเหรอ จะลงแล้วเหรอ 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 มาม่าจะได้ปิดคลิป ให้มาม่าหาให้ หาไม่เจอแล้วหงุดหงิดอีกคุณเธออะ อันไหนไหนไหน มาม่าถ่ายวิดีโออยู่ลูก อันนอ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 นอันนี้นะ ไหนดูสิกลับมาเลยนะ ก็ดีเป็นคนมีความสนใจมีเขาเรียกว่าอะไรอะ จิตใจมุ่งมั่นแน่วแน่ในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ แต่บางทีก็สติหลุดเหมือนกันบางทีก็วีด เนี่ยชอบไปเอาพวกเสื้อผ้าที่จะมีพวกกระดุมพวกเนี้ย น่าอ่าแน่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  เอามานั่งติดนั่งแกะเขาติดไม่เป็นหรอกไม่มีแรงกด แต่เอามาให้มันประกบประกบกันเขาก็แบบมีสมาธินั่งทำได้เป็นแบบ นานอ่ะก็ดี ฝึกสมาธิไปโอ้โหเก่งจังเลย อ่า ตบมือตบมือ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอันนั้นมันใช่หรือเปล่า อ่ะนั่นนั่นถูกละถูกแล้วเก่งเก่งเห็นไหม ประกบกันได้ โอ้โห อะไรจะดีใจกันหน่อยนะคุณ อ๋อเมื่อวานนี้ภาวินไปฉีดวัคซีนมาด้วย เป็นวัคซีนตัวเก่าล่ะที่เคยฉีดไปเมื่อประมาณหกเดือนที่เออ เมื่อประมาณตอนที่เขาหกเดือนอะ แล้วก็เป็นการฉีด ฉีดเพิ่มให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมีอายุ ยืนยาว เข้าไปอีก ฉีดซ้ำ แล้วก็ช่วงนี้ก็โตแล้วคือว่าไม่ค่อยได้เข้าเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องไปเช็คบ่อยๆแล้วอะ ไม่มีฉีดวัคซีนอะไรละอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นสองขวบครึ่งเลยอีกปีหนึ่งเลย อีกปีหนึ่งก็จะมีจดหมาย มาให้ไป เขาเรียกว่าอะไรไปดูพัฒนาการ นานเลยอะ รอบนั้นก็น่าจะมีฉีดวัคซีนอีกรอบละ เออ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  ฮัลโหล ฮัลโหลภาวิน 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 ไปมามาปิดวิดีโอแล้วนะ เฮโดเฮโบเฮโบเฮโดยัง เฮโดแล้วมามาปิดวิดีโอละ วันนี้นอนตื่นช้าเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยนอนนานเลยเดี๋ยวสงสัยคืนนี้ก็จะได้นอน สองทุ่มถึงจะได้ ยังห่วงเล่นอยู่เลยตอนเนี้ย ยังไม่มีทีท่าว่าจะหาวเลย บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเฮโด เอ๊ะดูอันนี้ fötterna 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 ไปแล้วหมาม่าปิดแล้วครับหมาม่าไม่มีอะไรจะพูดละ สวัสดีครับผม